กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็ยังนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหากันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พลตรีนนทวัฒน์ ภักดีพงศ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วและผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ขุดลอกกำจัดผักตบชวา ในลำสาขาคลองลำพะเพิง เพื่อเป็นการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ ป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ โดยมีร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นายอำเภอปักธงชัยเป็นประธานในการจัดกิจกรรม ณ หมู่ 2 หมู่ 5 และหมู่ 6 ตำบลงิ้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน และประสานการปฏิบัติและเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัย ร่วมกับผู้นำชุมชน ดำเนินการกำจัดวัชพืชและกิ่งไม้ที่ขวางทางน้ำ เนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะทำให้น้ำในระดับลำคลองสูงขึ้น ซึ่งอาจไหลท่วมบ้านเรือนราษฎรได้ค่ะทั้งนี้หน่วยก็ยังได้จัดเตรียมกำลังพล พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอนะคะ ณ บ้านเหล่าเจริญราษฎร์หมู่ 11 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ